ส่วนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะอย่างการศึกษาแนวทางการทำประชามติเนี่ยนะคะตอนนี้อนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมาทั้งสองคณะก็เร่งทำงานกันอยู่อยู่ระหว่างรับฟังความคิดเห็นจากหลายๆฝ่ายด้วยค่ะคนที่วันนี้ตอบคำถามนักข่าวเรื่องนี้นะคะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะในฐานะประธานคณะกรรมการเพื่อพิจารณาศึกษาแนวทางในการทำประชามติเพื่อแก้ไขปัญหาความเห็นที่แตกต่างในเรื่องรัฐธรรมนูญก็ยืนยันนะคะว่าการทำงานเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้ว ในการทำงานของคณะคณะอนุกรรมการรับฟังความคิดเห็นเองเนี่ยก็มีการประสานไปยังคณะกรรมาธิการวุฒิสภาเพื่อจะออกแบบสอบถามสมาชิกวุฒิสภาทุกคนนะคะแล้วก็ยังถามไปถึงความเห็นของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยงั้นก็แปลว่าคือกำลังจะทำแบบสอบถามไปทางสวแล้วก็ทาง
ฝ่ายค้าน
พรรคก้าวไกลด้วยนะคะส่วนคณะอนุกรรมการศึกษาด้านกฎหมายจะนำพระราชบัญญัติต่างๆมาพิจารณาศึกษาดูข้อดีข้อเสียการทำงานก็เป็นไปได้ด้วยดีก็จะนำการศึกษาทั้งหมดมารายงานความคืบหน้าต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ในการประชุมครั้งต่อไปค่ะ
คณะรับฟังความเห็นเนี่ยได้ทำงานคืบหน้าไปเยอะพอสมควร ขณะนี้ได้ประสานกับกรรมาธิการของวุฒิสภานะครับ ให้ออกแบบสอบถาม ซึ่งมีเป็นมีคณะของท่านเสรีสุวรรณภานนท์ก็ออกแบบสอบถามเพื่อที่จะถามวุฒิสมาชิกทุกคนในความเห็นต่างๆที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วก็ทางท่านนิกรก็ได้ไปพบกับ คุณพริษฐ์นะครับ ทางกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็ให้ทางทางกรรมาธิการทาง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 คุณพริษฐ์เนี่ย ทำแบบสอบถามเพื่อสอบถามสสทั้งห้าร้อยคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนนักการเมือง แล้วก็คุณคุณนิกรก็ประสานกับทางพรรคก้าวไกลได้ติดต่อคุณชัยธวัฒน์แล้ว ก็จะไปพบคุณชัยธวัฒน์ที่พรรคนะครับ เพื่อรับฟังความเห็น